สินค้าอีกตัวหนึ่งที่ผมพัฒนาสูตรในเรื่องของควบคุมวัชพืชจากจุลินทรีย์ง้วนดิน พลังงานอะตอมิกนาโนนะครับคินเซฟนะครับคินเซฟแตกต่างจากเซียนย่ายังไงคินเซฟตัวนี้บางท่านเอาไปฉีดในมันสำปะหลังในพืชในมะเขือพริกตระกูลที่เป็นใบกว้างที่เป็นใบกว้างเนี่ยตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะฉีดทับใบได้เลย อันนี้คือสิ่งที่ผมพัฒนาสูตรในเรื่องของตัว ให้ไปฉีดในไร่นะครับ จะเป็นไร่มันนะครับพริกมะเขือแตงถั่วพวกนี้ได้ทั้งหมดเลยแกลลอนนี้นะครับ4ลิตรผสมน้ำได้400ลิตรทั้ง2ตัว แล้วการเห็นผลจะเห็นผลยังไง ตัวนี้จะช้าตัวเซียนย่าคินเซฟเนี่ยจะเริ่มเห็นผลก็คือ7วันเริ่มเหี่ยวเฉาให้เห็น12วันนี่ถึงจะเริ่มแห้งนะครับ15ถึง20วันถึงจะเริ่มเปื่อยยุ่ยให้เห็นนะครับสินค้าดีมีคุณภาพยังไงควบคุมวัชพืชตามระยะเวลาที่ผมกำหนดแน่นอนนะครับอันนี้ฝากไปด้วยนะครับสินค้าดีมีคุณภาพของบริษัท Richman Inter Product ทั้งเซียนย่าและก็คินเซฟนะครับเป็นจุลินทรีย์ง้วนดินเดี๋ยวจะพาลงไปดูว่าผลงานนะครับของเซียนย่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็คือในส่วนของตัวการหมักนะครับหมักจุลินทรีย์ง้วนดินหมักยังไงเดี๋ยวลงไปดูกันครับผม